โอ้ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
สวยเลย
มารอลุ้นกันครับทุกคนว่าวันนี้พวกผมจะหมานหรือเปล่า
อีก3ดอกค่ะโอ้ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ อือหือ ไปค่ะ
มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาหาเห็ดนะครับ ในวันที่ 7 ครับ เดือน 4 ปีพ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับ ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ก็จริงๆแล้วมาตั้งแต่ตี 4กว่าครับ เกือบตี 5มาถึงป่า มาไต่ดูเห็ดผึ้งแดงเล็กครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาเปิดคลิปตอนเช้าครับผม เอาละครับ มารอลุ้นกันครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้างครับ ไปกันเลยครับ
เห็ดดอกแรกค่ะทุกคน วันนี้มา
วันนี้มาดึกครับมาไต่มาตั้งแต่ตี 4ครับ
ถึงตอนนี้ตี 5แล้วเนาะ ดอกแรกค่ะ
ดอกแรกของวันครับมาครับ
สวยมาก
โอ้ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
สวยเลย
มารอลุ้นกันครับทุกคนว่าวันนี้พวกผมจะหมานหรือเปล่า
อีก3ดอกค่ะโอ้ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ ไปค่ะ
มาครับ
โอ้ดอกเลยค่ะ วันนี้จะหมานหรือเปล่า
เมื่อวานเราก็ไปหาเห็ดผึ้งข้าวเนาะ
เมื่อวานได้ โลขีดนึงค่ะ
ได้เยอะอยู่หรอกแต่ว่ามันเป็นดอกบานดอกอะไรด้วย
ดอกบานแล้วไม่ได้ช่างเนาะ
ใช่ วันนี้ก็เลยจะมารีบมาครับ
โอ้ดอกสวยมากเลยค่ะ
อู้ดอกสวยมากเลยครับ วันนี้ก็เลยรีบมาครับกะว่าพอหาเห็ดผึ้งแดงเสร็จจะได้ไปหาเห็ดผึ้งข้าวต่อ
ไปค่ะ มันจะดอกเล็กค่ะ
สวยมากเลยครับ
ส่องลำบากอยู่เนาะบ่าวไทย
แกงหวานมากเลยนะครับทุกคน
เห็ดผึ้งแดงให้แกงหวานค่ะ
สนใจสั่งเห็ดแอดไลน์ได้นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
จะมีกลิ่นหอมๆของเห็ดด้วยนะคะ
มาครับ โอ้โดนแมลงกินครับโอ้จะดอกสวยมากเลยเนาะสาวเปีย
ดอกสวยค่ะ
อีกดอกนึงครับ
โดนไอ้
อู้ดอกนี้ขายาวมากเลยครับ
ลูกกุยกิน
ดอกนี้สวยมาก โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆครับทุกคน
แต่เบานะคะเห็ดแบบนี้ <laughs> ดอกเล็กเนาะบ่าวไทย
กิโลนึงไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ที่แน่ๆบ่าวไทยรับประกันเลยครับว่าอร่อยมาก
อร่อยชัวร์
อร่อยจริงๆครับบ่าวไทยยังชอบ
บ่าวไทยชอบเห็ดอันนี้แหละค่ะ
เห็ดผึ้งแดงเล็กเห็ดบดดินเนาะ
บ่าวไทยชอบเห็ดผึ้งแดงเล็กค่ะ
เห็ดผึ้งข้าวขาขนก็อร่อยครับหวานมาก ครับเบตการครับ เพิ่งมาแป๊บเดียวเองครับทุกคน มาเราลุ้นกันต่อครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยเนาะ
ดอกแบบนี้เนี่ยบ่าวไทย
สวยมากเลยเนาะ มองยากนิดนึงครับต้องค่อยๆเดินนะครับจะมาหา อุ้ยอีกดอกหนึ่งครับ
โดนหอยทากกินค่ะ
อู้ มาเลย มาครับ
ดูค่ะทุกคน โอ้บ่าวไทยขา ใหญ่ขายาวมากเลยค่ะ
ขาใหญ่มาก
ดูค่ะ
ตรงไหนครับต่อเปีย
ตรงนี้ค่ะ ออกจนบานแล้วเนาะบ่าวไทย
อุ้ยเมื่อวานเราก็มาปิดคลิปแถวนี้เนาะ
เมื่อวานเข้ามาอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เจอเนาะเมื่อวานน่าจะดอกเล็ก
มีแต่ดอกแบบนี้นะครับทุกคน
จะไม่ได้เพราะสักตะการเนาะบ่าวไทย
ได้มาครับ ได้แต่ดอกแบบนี้นะครับ
โอ้สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยน้องโดนแมลงกิน
โอ้ขาอย่างใหญ่เลย
อุ้ยขาใหญ่มากครับ
ดอกแบบนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะคะสำหรับเห็ดผึ้งแดงขาเล็กค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะดอกนี้
ตัวนั้นก็สวยนะสาวเปีย โด
สวยเหมือนกันค่ะโดนแมลงกิน
นแมลงกินนิดนึงครับ
นิดนึงค่ะ
อุ้ยดอกสวยมากเลยสาวเปีย
ขาแบบ
ขายาวมากเลยครับ
บ่าวไทย ขาเนาะ
เพิ่งเกิดเลยเนาะเมื่อวานคงเป็นเล็กๆ
ขาสวยมาก
เริ่มสว่างแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อุ้ยดอกสวยมากเลยครับ ขาใหญ่มากเลยครับ อีกดอกนึงครับ
ดอกนี้โดนไม้ทับค่ะ โอ้โห
อุ้ยสมบูรณ์มากเลยครับดูดิสวยมาก
เริ่มจะสว่างแล้วค่ะ
จะ6 โมงแล้วครับ อีกไม่กี่นาทีจะ6 โมงแล้วครับอีกดอกนึงครับทุกคน
โอ้โหติดรากไม้ค่ะ
อุ้ยสองดอกเลย
โอ้ดอกแฝดค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ
ต้นไม้บัง
ขาใหญ่มาก
สว่างแล้วครับทุกคน6 โมงกว่าแล้วครับ อุ้ยดอกสวยมากเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ มีรอยเขี่ยเยอะมากเลยค่ะตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ดอกสมบูรณ์มากเลยเนาะ
อุ้ยดอกสมบูรณ์มากครับ มันสมบูรณ์จนแตกเลยเนาะ
ขายังใหญ่ ดอกอ้วนมากเลยค่ะ ใหญ่แล้วนะคะสำหรับเห็ดผึ้งแดงเล็ก
พอดีกินเลยครับรุ่นนี้ ไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรเลยนะครับทุกคน
แกงทั้งดอกค่ะ
แกงอร่อยหวานมาก
หวานเจี๊ยบ
ผมชอบกินมากมาครับ
อ๋อโอ้ยสีสดมากเลยค่ะ ดอกสวยมากเลยเนาะบ่าวไทยตรงนี้เนี่ย
สวยมากเลยครับ มีแต่ขาใหญ่ๆครับทุกคน
ดูค่ะ สมบูรณ์มาก
โอ้ยทุกคนดูดิ โอ้ยตรงนี้มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ดูค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยขายาวมากครับนู่นนู่นครับอีกดอกนึง สาวเปียหยิบมาให้ทุกคนดูด้วยเด้อ มองไม่เห็นโอ้ยดูดิทุกคน
อีกดอกนึงค่ะบ่าวไทย
นี่อีกดอกนึงครับมาครับ โอ้ยเมื่อวานถ้าเรามาเนาะ
เมื่อวานเราไม่ได้เข้ามาตรงนี้เลย
เมื่อวานถ้าพวกผมมาหมาแน่ครับเมื่อวานไปหมาเห็ดอะไรนะ
เห็ดผึ้งข้าว
เห็ดผึ้งข้าวมาครับ
โอ้ย
โอ้ยขายาวมาก
ขายาวเฟื้อยเลยค่ะดอกเนี้ย
สำหรับเห็ดผึ้งแดงนี่คือแบบที่เราเก็บเนี่ยเดินมาก่อนที่เราสาวเปีย สำหรับเห็ดผึ้งแดงที่เราเก็บเนี่ยเนาะคือดอกใหญ่มากแล้วครับ
โอ้ย อยากจะบาดมือ
โอ้ยทุกคนดูดิดอกแถวนี้ไม่ได้สมบูรณ์เนาะสาวเปีย
มีแต่ดอกสวยๆค่ะเพิ่งออก
มาครับอีกดอกหนึ่ง ตรงไหนสาวเปีย โอ้ยทุกคนสวยมาก อัปเดตตะกร้ากันครับ สาวเปียไหนดอกใหญ่ๆอันไหนคือดอกใหญ่ๆแล้วแบบนี้เนาะแบบนี้แบบนี้
ใช่ค่ะ แบบนั้นคือใหญ่แล้วค่ะ
แบบนี้คือครับทุกคนคือใหญ่ของเห็ดผึ้งแดงเล็กแล้วครับ ออกใต้ขอนไม้เลยครับ ดอกสวยๆเลยทุกคน มันไม่ได้ดอกเล็กนะครับทุกคนเผื่อบางคนไม่รู้
เดี๋ยวว่าเก็บดอกเล็กเนาะ
เห็ดผึ้งเล็กมันเล็กครับเล็กสมชื่อครับเห็ดผึ้งแดงเล็ก
แบบนี้คือตูมนะคะ
เผื่อใครคิดว่าพวกเราเก็บดอกเล็กนะครับอันนี้แบบนี้คือตูมแล้วของมันแล้วนะครับ เห็ดผึ้งแดงเล็ก มาครับ โอ้ยใบไม้บัง อีกสองดอกครับอุ้ยดอกนี้สวยมากเลยสาวเปีย ดอกสมบูรณ์
ดอกสวยมากเลยค่ะ
สมบูรณ์มากครับอุ้ยขายาว อีกดอกนึงครับ
ออกห่างเนาะบ่าวไทย
ออกห่างๆแน่อยู่ครับ
ทีละดอกสองดอกค่ะ
ดอกสมบูรณ์มากเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อุ้ยดอกสมบูรณ์มากเลยครับสาวเปีย
สมบูรณ์ค่ะ
สองดอกสวยๆเลยครับทุกคน6 โมงกว่าแล้วครับ6 โมงครึ่งแล้วเนาะ
แต่สว่างยังไม่มากค่ะ ยังไม่มีแดด
6:44แล้วครับ สว่างยังไม่มากครับ ยังไม่มีแดด แฟลชกล้องยังทำงานอยู่เลยครับ มาครับ แถวนี้มีแต่ดอกสมบูรณ์เนาะสาวเปีย
ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆอวบๆเลยค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆจริงๆนะครับสาวเปีย
เห็ดเพิ่งออกค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะตอนเนี้ย
คนเยอะมากเลยครับ เพิ่งจะ6 โมงกว่า อาเปียจะกล้าครับ ได้แกงหม้อใหญ่แล้วครับ หูยขายาวมากเลยครับ
ทีละดอกค่ะ
ออกห่างๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ ออกห่างๆค่ะ ห่างมากเลยแหละค่ะ
ที่ละดอกสองดอกครับ โอ้ยน้องโดนแมลงกิน โอ้ยเป็นดอกแฝดเนาะ โอ้ยนึกว่าเป็นคนละดอก ดอกแฝดครับ
เปราะมากเลยนะคะ คอหัก ดอกหักแป๊บเดียว นะ โอ้หอยทากกำลังกินเลยค่ะ
แย่งหอยทากครับ แย่งเห็ดจากหอยทาก
ขอนะ แบ่งกันหน่อย
ดอกสวยดอกใหญ่มากเลยครับ โอ้ยดูดิ
ดอกเท่ามีด
ออนซอนเห็ดเนาะ นะครับ
สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ
เจอ3 ดอกครับทุกคนอุ้ยขายาวมากสาวเปีย
อยู่ใต้ดินเลยค่ะ มาค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ ขาอย่างใหญ่
มีแต่ดอกสวยๆครับ
ดอกแบบนี้คือสมบูรณ์แล้วนะคะเนี่ย
ดอกนึงครับ
เจอรอบละเท่านี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้เยอะอยู่เนาะบ่าวไทย
ใช่รอบละ 2-3 ดอก
ถ้าห่างๆหน่อยก็จะหาลำบากค่ะ
จะ7 โมงแล้วเนาะ
ค่ะ
ฟ้ายังมืดอยู่เลยดอกสวยมากเลยครับทุกคน
ยังไม่มีแดดส่องเลยค่ะ
โอ้ยดอกสวยมากสาวเปีย
ขากวงนะคะ
ขายาวมาก
หนอนกิน จะได้อยู่ค่ะ ดอกสวย
ดอกสวยมากครับทุกคน ยังมีเป็นเชื้อเป็นเชื้ออยู่เลยครับ
เนี่ยค่ะดอกหนึ่ง
พุ่มนี้3ดอกครับ อุ้ยขาเล็กเนาะแต่ขายาวครับ
อยู่ในใบไม้ค่ะไม่รู้เนาะ
ขาเล็กแต่ขายาวครับทุกคน
เห็ดแบบนี้ลุ้นขาค่ะ
แต่สวยทุกดอกเนาะ
สวยทุกดอกค่ะ มีดอกเล็กด้วย
โอ้ยดอกนี้สวยมากครับทุกคน
โอ้ดอกเล็กเน่าแล้ว ดอกนี้ก็ขาเน่า ไม่โดนแดดค่ะเลยเน่าแบบเนี้ย
โอ้ยดอกนี้สมบูรณ์มากเลยครับพี่
สวยค่ะ
ดอกสวยมากทุกคน
โอ้โหขาอย่างแน่นเลยค่ะ
โอ้ มาครับ โอ้ยดอกอย่างสมบูรณ์เลยครับดูดิทุกคน
สวยมากเลยค่ะดอกแบบนี้เนี่ย
แดดก็เริ่มส่องแล้วนะตอนนี้สาวเปีย
ขาแดดเริ่มออกแล้วค่ะ
7 โมงกว่าแล้วครับ
แดดแล้ว
คนเยอะด้วยครับ มาครับ อุ้ยขายาวมากเลยสาวเปีย
ดอกอ่อนมากเลยค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกอ่อนมากค่ะ ดอกเดียวเลยค่ะ
ดอกสวยมากนะครับ
ขาแน่นมากเลยค่ะทุกคน ห่างมากเลยค่ะ
อุ้ยดอกสวยมากสาวเปีย
โอ้ขายังตันเลยค่ะ ดูค่ะ
ขาเล็กมากเลยครับ
จะบานแล้วนะคะเนี่ยพรุ่งนี้แก่ค่ะ แต่ว่า
ดอกเล็กๆสวยๆเลยครับ โอ้ยดอกสวยมาก
ดอกอ่อนมากเลยค่ะ
เปลี่ยนหมายใหม่ครับทุกคน
ลุง
ขยับมาอีกหน่อยเนาะ เปลี่ยนที่ใหม่ครับขับรถมาอีกหน่อยครับ ที่เมื่อกี้เราน่าจะเดินทั่วแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงไม่ทั่วก็น่าจะเหลือน้อยแล้วครับนู่นครับอีกดอกหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าที่นี่จะมาหรือเปล่าครับ
ดูค่ะ
อุ้ยดอกสวยเนาะสาวเปียแถวนี้
สวยค่ะ
อัปเดตตะกร้าครับ ได้แกงใหญ่แล้วครับทุกคน มาครับ เปลี่ยนไม้ใหม่อีกแล้วครับ
เห็ดผึ้งแดงไปไม่มีเนาะบ่าวไทย
ใช่ครับ
วันนี้มาล้อเห็ดผึ้งข้าวที่เดิมค่ะ
กลับมาเลาะหาเห็ดผึ้งข้าวที่เดิมครับ ดอกสวยมากเลยนะครับ
กำลังบานค่ะ
ออกกลางแดดเลยครับ อีกดอกนึงครับผม
เฮ็ดมาเป็นแม่เนาะ
ยังไงเจอแล้ว
หาแม่มันนะ
อีกดอกนึงอีกดอกนึง อีกดอกนึงครับทุกคน
โอ้ยอยู่ตรงน้ำเลยค่ะ
โอ้ยอยู่ในหนามเลยครับ โอ้ยสาวเปียระวังเด้อ
ขาหักเลยค่ะ
โอ้ยเสียดายครับ
ดอกแก่แล้วค่ะ โอ้ยขายาวมากเลยค่ะ
โอ้ยขายาวมากเลยครับ ทุกคนแม่เจอเป็นพุ่มเลยครับ ไปล้อหาตรงเห็ดผึ้งข้าว เจอแม่พอดีครับแม่เลยพามาหาเห็ดผึ้งแดงเล็ก ดูทุกคน มีแต่ดอกสวยๆครับ มีอีกทุกคนนู่น มาครับ
ดอกมันหน่อยมันได้บ่ เขาเก็บเอาก่อนเนาะ
โอ้ย
ดอกเล็กมากเลยค่ะ ดอกไม่สมบูรณ์เนาะบ่าวไทย
ดอกเล็กมากเลยครับ โอ้ยดอกเล็กเนาะ
ดอกเล็กค่ะ
แม่เจออีกแล้วครับทุกคน อีกดอกนึงครับ โอ้ยขายาวมากเลยครับ โอ้ยทุกคนดอกเล็กมากแม่เห็น ดูดิ แม่เจออีกแล้วครับดอกนึง โอ้ยทุกคนขายาวมาก โอ้ยทุกคนดูครับสวยมาก
เบี้ยเบี้ย เบี้ยของแท้
โอ้ยทุกคนดูอุ้ยอุ้ย
เฮ็ดเพิงเขาโอ้เฮ็ดเพิงบอด
เห็ดบดดินทุกคน
มันคักบ่วันนี้ละ
อุ้ย
ดอกนี้สาวเปียเหยียบค่ะนู่นดอกนี้
นู่นอีกดอกนึงครับทุกคน
ข้างใน
ถ้าเปียหยิบมา
อึบ อีกดอกนึงค่ะ สองดอก
อุ้ย
อู้ดอกเล็กเนาะบ่าวไทย ดอกแบบขาเรียวมากเลยค่ะ ขานางแบบ บ่าวไทยออกไปแล้วค่ะสาวเปียเห็นอีกรอบ
เดินกลับเข้ามาใหม่ครับ
เดินกลับเข้ามาใหม่
ทุกคนดูดอกเห็ดดิครับ โอ้ยขานั่งแบบ นี่ทุกคน
สวยมากเลยค่ะ
นี่ครับอีกดอกหนึ่งดอกเล็ก
เบี้ยเอ้ยบานมึงอย่าทายงะแม่
ดอกนี้
เต็มเงาใหม่เลยเบี้ย
โอ้ยทุกคนแม่เจออีกแล้วอุ้ยนั่นอีกสองดอกครับ
ดูค่ะ
เดียว เป็นเงาใหม่เด้อเด้อ
โอ้ทุกคนดู
มีดอกนึงเนาะ
โอ้สีแดงแป๋เลยค่ะตรงนี้โอ้ดอกสมบูรณ์อยู่ค่ะ
ทุกคน โอ้ย แดงๆเลยครับทุกคน
เอาไปหาหนังหา
เออ
เอาไปหานะ เอามาเว้นหนึ่ง
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ
อุ้ย มาครับ
สี่ดอกนึง
เอายางมาหนีตัวไหนเนี่ย
โอ้ย
ตัวนี้ไปเจอ
ดูค่ะทุกคน บ่าวไทยเห็นค่ะ
ขายาวมากเลย นี่ครับดอกนึงอีกสองดอกทุกคน
หัวคอหลุด ตัวหัวหลุด
นี่ครับ มีอีกทุกคน3ดอกเลยครับ
โอ้ดอกสมบูรณ์มากเลยเนาะบ่าวไทย
สวยมากเลยครับ
ดอกนี้ติดกิ่งไม้ค่ะ
อุ้ยขายาวติดกิ่งไม้ด้วยครับ ช้าหน่อยครับทุกคนเก็บเห็ดผึ้งแดงเล็กเปราะบางมาก นิดหน่อยขาหักนิดหน่อยหัวหัก มาครับ คนครับสาวเปียเจออีกแล้วอุ้ยดอกสวยมากเลยเนาะ
ดอกสวยมากเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ
อุ้ยดอกเล็กมากครับทุกคนอุ้ยจะสวยมาก
ขายาวมากเลยนะคะ ดูค่ะ
เห็นไหมแท้
โอ้มีดอกเล็กอยู่นะคะเนี่ย
เดี๋ยวเขาขอเป็นหา
<laughs> เวลาเขาเจอกันเป็นตะกร้าเป็นหาบ
แม่
พวกผมเจอกัน
เริ่มบ่นแล้วค่ะ
ทีดอกสองดอก
เดินไกลมากเลยเนาะบ่าว
และเดินไกลๆเลยนะครับไม่ได้ว่า เดินแป๊บนึงเจอห่างๆเลยครับ
ห่างกว่าแถวที่เราหาเมื่อเช้าอีกเนาะบ่าวไทย
มากเลยครับมาครับ
กินข้าวค่ะ
เห็ดผึ้งข้าวครับ โอ้ยดอกนี้สวยอยู่ครับ นี่ครับพี่ดอกนี้สวยอยู่
นี่ค่ะ
อุ้ยขายาวมากเลย เอา
ใช่แล้วใช่แล้วปะ
โอ้ยนี่
เออดอกนึง
ดอกนะครับทุกคน แม่จะเก็บไปก่อนนะครับแล้วไปตัดขาทีหลัง สวยมากเลยครับทุกคน
บ่กูเมื่อยเด้
แม่ว่าเดินมา3 กิโลเจอดอก <laughs> ดอกสวยมากเลยครับ
กูเมื่อยเด้
ดอกสวยมาก
เดินจนเหนื่อยค่ะ
เดิน18โค้ง
<laughs>
เจอเห็ด2ดอกครับ โอ้ยดอกสวยมากเลยครับเห็ดแดง
เดี๋ยวนี้
ดอกสวยมากเลยเนาะ ขาวดินครับ โอ้ยสวยมากดอก ดอกสวยมากเลยครับ
นี่ละหมูบ่มีเดียวนี่
เยอะเลยบ่แม่ตอนมันออก
นี่ละหมูไปออกงานมันนะ ก็มาก่อนไปเก็บก่อน
โอ้ยดอกนี้สวยครับ
ไปค่ะ
โอ้ยอย่าเนาะบ่าวไทย
นี่มาทางนี้ โอ้
เลยนะ
สวยมากเลย
เอาละครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลสรุปวันนี้ครับทุกคน พอได้แกงหม้อใหญ่ครับวันนี้ก็หมานอยู่ครับทุกคน ได้แต่เห็ดผึ้งแดงเล็กครับ วันนี้ไม่ได้ไปหาเห็ดผึ้งข้าวเลยครับไปหาแป๊บเดียวได้อยู่ 4-5 ดอกครับเห็ดผึ้งข้าว วันนี้ได้แต่เห็ดผึ้งแดงเล็กครับแล้วก็ได้เห็ดแดงเห็ดขาวอย่างละดอกครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ เอาละครับ วันนี้นะครับก็มาพิกัดเดิมครับผมมาป่าบ้านหนองเมฆครับ พรุ่งนี้ก็จะมาหาเห็ดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้พวกผมจะมาหรือเปล่า สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม สุดท้ายนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ